เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเร็ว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  ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ได้ไหมคะ
ไม่ใช่ แม่ตัวนึงแล้วแม่
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ตัวเล็กแม่
เร็วเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ
ตัวเล็กแม่
ไม่เป็นไรครับได้ลูกได้ลูก
ขอให้ได้
ไหนอะคะ
หายไปแล้วแม่
เอา เร็วค่ะเร็วค่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เร็วค่ะจับจับค่ะจับค่ะเร็ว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 
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วจับเลยจับเลยจับเลยได้ไหมได้ไหม
ไม่ได้ หายไปไหนอะ
อ่าจับกับตะกร้านั่นแหละค่ะลูก จับกับตะกร้านั่นแหละ
กลับแล้วนะแม่
ครับ
อุ้ย
เร็ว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  ได้ไหมคะได้ไหมคะเร็วเร็วค่ะเก่งมากโอ้โหเก่ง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 ไหนแม่ดูสิ
ได้แม่
อ่าใส่เลยค่ะใส่เก็บเลยค่ะ
ไปเร็วจับไม่ได้เลย ไม่ได้แม่ ได้มาเล็กนี้
จะเอาปลา เร็วจะเอาไปทอดกิน
ไม่
ไม่ได้เร็ว
ปลาตัวเล็กเหรอ
ค่ะ
ไม่ได้สักตัวเลย ได้ตัวหนึ่ง
ได้แล้วมาเลยมาเลยโอ้โหเก่งมากเลยไหนดูสิคะไหนดูสิคะไหนดูสิคะ
บ๊ายบาย
ไหนดูไหนดูไหนดูในมือในมือในมือโอ้จับเองเหรอคะ
Yes.